แต่ยันตกแท้
เบิ่ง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 เฮือนก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งบ่แอนสิเลาะเลาะเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อน
บ่เลาะ
ว่าสิเป็นจังไดข้อยยังบ่เคยเลาะจักเทื่อนะอ๋อ
เราเอาศาสตร์
นี่แหละเนาะพี่น้องพาเฮือนพาซานบ่อันนี้นะ
เพื่อน
<laughs>
ที่เขาไปนะก่อนนะ
อะไรภาชาน
พาเฮือนพาซานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่มีซานดอกพี่น้องพาเฮือนนั่นแหละแต่ว่าบ่แอนเว้ารวมๆหั่นแหละโอ้เสานี่ก็จักมันสิไปมื้อใดเนาะน้อยแท้อันนี้เห็นว่าก็ได้
ถามเราว่ามันสิไปเมื่อใดเนี่ย
ยังบ่ฮู้มือสิไปจะมาเทประแดกเน่า
ฮะ
อื
ลงก่อนนะ
ม
เออเบิ่งเบิ่งขออนุญาตพี่น้อง
นี่แหละเนาะพี่น้องเฮือนชานของเอ่อเอ้ยน้องลอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่แอนคิดว่าแฮ่งหนักกว่าน้องลอยเด้พี่น้องเอ้ยบ้านหลังนี้อ่าเด้อ
เราอื่นบ่มีบ่ประเด
ถือว่าสุดๆได้บ้านหลังนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยสำหรับบ่แอนอ่าเบิ่งนี่ก็ได้ ให้เบิ่งบริเวณรอบๆนะพี่น้องบ้านของน้องลอย ยังแต่เข้าแหละจะน้อยจะไปเอาอืม
ไปแบ่งเอาเด้อเจ้าอยากได้แบ่งได้บ่
ได้บ่
ปีหน้ามาพี่
เอาเลยไม่ใช่มันให้อันนี้เอา
เฮ้ปีหน้ามาพี่
ให้หยังกันนั่นนะ
ให้ก็ให้ปีหน้ามาพี่
เอานี่ นี่
เจ้าให้บ่เนี่ยนี่
อ่ะ
บ่
ถือเอานี่จะสิเอาหยัง
เอาตัวไหนเอามาเลือกเลือก
อ่าเจ้าเอาเลือกเอาเอา
ถือ
เอาได้ไหม
ถือซอยกันนี่
อืม
ไป
เอาเอา
เลือก
เอาได้ไหม
ถือเอาถือเอา
เจ้าถือตัวใดได้เจ้าเอาตัวนั้น
เอา อ่ะเอาตัวได้ได้
เอาถือถือทำที่เจ้าถือได้
หนึ่ง
อืม
หมักเพชร
จะนอนสิว่าใส่คนท้องคนใส่
อ่า อันนี้ก็คือการแบบว่า
แม่
ถือเอา
เอามาสร้างซีซั่นในหยอกเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
ถือ ของเบาๆเอา
เอาได้ไหมเอาตัวใด
อ่าก็บ่ได้ใช้คนคนมาลูกดอกนะพี่น้องก็เป็นการสร้างซีซั่นถ้าเพิ่นเบิ่งซื่อๆดอก <laughs>
เอาแล้วแล้ว เอาโลดเอาตัวใดหมักตัวใดเอาหมด
อ่ะเอาโลดเอาโลด
หมักหมดสองก็เอาหมดสอง
มักบ่ซองเอาหรือว่าคัน
อ๋อยังบอกว่าคือบอกให้ลูกมาน้ำมาซอยกัน
คันมักตัวนี้ก็เอาตัวนี้ อ่า
ยกเอาไปแล้วแล้ว
บ่มา
ลูกสองคนบ่เจ้าน่ะ
แต่แบบลูกเจ้า
อ๋อคือว่ามีสองคนหั่น
ลูกเจ้าต้องมานํมาหยกมายังเด้
ฮะ เอาสำนาบ่
อ่ะ
ไป
ถือเอาสำนา
ฮะ เราท่านมาละตัวนี้
ไปเอาไปสำนาก่อน
อ่า
เดี๋ยวทีมงานข่อยสิถือซอย
ข่อยสิเอามือได้สักคันบ่เอาเลย
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube บ่าวแอ็น Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวแอ็นอีกแล้วนะพี่น้องเนาะเอาซึ่งเปิดภาพมาตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามแลงๆบรรยากาศสี่โมงห้าโมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ยังบ่ทันได้กลับทางบ่าวแอ็นก็ยังอยู่เมืองชลบุรีแขวงสะหวันนะเขตอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกับพอดีว่าได้เดินทางเข้ามาหาครอบครัวของเอื้อยน้องลอยนะพี่น้องเนาะซึ่งเป็นว่าน้องลอยเพิ่นเนี่ยก็จะมีอ้ายเอื้อยน้องอยู่นำกันนะสิบคนเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่พ่อแม่ตายแล้วก็แยกทางแตกทะลุผู้ฝ่ายไปทางไผทางมันเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าถามว่าผู้ใดแตกอ่าแยกกันไปได้ดีบ่ก็ก็ก็บ่เสมอไปเนาะพี่น้องก็ปานๆกัน เป็นคนที่อึดๆอยากๆโอ้ยอยากๆบ่มีของอยู่ของกิน หรือว่าบ่มีข้าวน้ำจำปาได้ขอขออยู่ขอกินไปวันๆหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคพี่น้องเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาบ่าวแอนก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปอัปเดตทั้งบ้านช่องเพิ่นเลยก็เอาเครื่องเอาของอ่าจากผู้ใหญ่บ่าวลาวพาเพิ่นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยเซิงเปิดภาพมาตอนนี้กะ
เข้าไปหาเพิ่นเลยพี่น้อง
บ่ได้ได้ได้
มาอยู่บ้านของเอื้อยน้องลอยเพิ่นอีกแล้วป้าโตมากับบ่าวจ้อยแล้วก็บ่าวลาวเอ้าสบายดีบ่าวลาว
สบายดี
สบายดีบ่าวแอน
อ๋อสรุปแล้วน้องลอยนี่มีเอื้อยจักคนบาทนี่อันนี้ฮะ
สบายดี เท่าที่บ่าวลาวฮู้นี่มีอยู่สามคนตอนนี้เนาะ
ตอนนี้เจอสามคนแล้ว
สามคน แต่ยังมีอีกผู้หนึ่ง
อ๋อ ยังมีอีก
ว่ามีอีกสี่คนพู้นแหละแต่ว่า
และฐานะครอบครัวเป็นจังไดคือกันเบิด
คือกันเบิด
อ๋อ
บ่มีเฮือนบ่มีซานมีแต่อยู่นำเฮือนปู่เฮือนย่านะ
อื
แต่ว่าเอื้อยคนนี้นี่เขาออกมาอยู่เฮือนของเขากับผัวเขา
ม อืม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 
เป็นน้ำผักน้ำแห้งเขา
เดี๋ยวนี้มักอำแพงเขาเนาะ
เนาะ แม่นแม่น
แล้วก็จะได้ภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งอีกเนาะ
แม่นแม่น
ว่าเฮือนชานของเพิ่นน่ะสิเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ย
มันใหญ่มันน้อยเท่าใดบ่าวแอนเคยเห็นจักเทื่อแหละ
อ่า นี่แหละนี่เนาะพี่น้องก็ยังบ่เคยเห็นนะก็เห็นแต่ในคลิปบ่าวลาวนั่นแหละมาหาเพิ่นอ่าบัดนี้ก็มาฮอดเพิ่นแล้วได้พี่น้องเนาะเดี๋ยวก็จะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางเฮาเข้าไปเบิ่งอ่ามาก็มีภรรยาเพิ่นนำแน่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะภรรยาบ่าวลาวพาเพิ่นอ่าเดี๋ยวบ่าวแอนมีรถใหญ่ก็จะเอาภรรยามาติดไปสิคือกัน
จะมาคือกันบ่
เอามาคือกันไหน
แม่นบ่
<laughs> บัดมีรถใหญ่ก็จะเอาภรรยาติดมาสิคือกัน
มาหาเงินช่วยกันเนาะ
หาเงินช่วยกัน
เออ
<laughs> เออ
หาเงิน
เดี๋ยวนี้ฮะให้เพิ่นนอนใช้เงินอยู่เฮือนก่อน
ดีแล้วให้นอนอยู่เงิน
แล้ว
<laughs> อ่า
อีกคนนั้นหันนอนหันใส่เงิน
เออ
สบาย
อีก
อันเด้เนาะพี่น้อง
เอิ้นลูกมานำดู
เอื้อยของน้องลอย
เอ้ยเอาลูกจะมานำ
มาเบิ่งหน้าตาเพิ่นสิเป็นแบบใดพี่น้องแต่พวกนี้คือว่าใหญ่เนาะ
นะ บ่แม่นว่าใส่คนท้องคนใส่เด้อนี่เนาะ
แต่หน้าคือกันบ่
กายให้ย่างเนาะ
อ๋อ
มีเหือมีแห้งแน่แต่ย่างไปอาบน้ำพี่น้องผู้เคยยังไปเนาะอืม
อันเด้
แม่นเล่าให้ยังล่ะ
จักเพิ่นยืนคอยอีหยังเด้
คอย
ถ่าลูก
ถ้าลูกบ่
พาลูกลูกคอยผัว
แม่นถ่าลูก
อืม ให้บ่จ้อยแบกแล้วนะบ่จ้อย
เด็กได้ที่ยาวมีแต่ของฝากของต้อนเขาชื่อ
อืม
เราถ่าลูกเราบ่ฮู้ว่าลูกเราสิมาหรือบ่
เขา
<laughs>
เพราะว่าลูกสาวก็
มีมามะ
บ่ค่อยบ่ค่อยกล้าเว้า
ไข่
นี่เลยเนาะพี่น้อง
ต้อง
หลายแท้อันนี้ป๊าดโต
อยู่ยังมันเดินไปเบิดได้ค่ะ
โหดอีหลีนี่
กระโตกกระตะอึก
นี่คือของซื้อมาให้เพิ่นเบิดนั่นแหละ
กระทะกระทะไว้ทอดไข่ซื้อไข่มาแล้วก็ต้องมีกระทะ
<laughs>
มีกระทะแล้วก็ต้องมีน้ำมันค่ะเนี่ยซื้อมาเบิด
มีน้ำมันต้องมีผักเทียมอีกเนาะบ้านเฮา
เขาเจ้าบ่กินกันเลยเจ้าบ่ค่อยกินซื้อไปให้นางร้อยนางยังบ่กิน
อ๋อ บ่กินบ่
ลาวเทิงเขาบ่กินผักเทียม
เขาบ่กินกระเทียม
โอ
คือกันว่าเป็นหยังก็บ่กิน
้
เฮานี่ห่วย
<laughs> คันเฮานี่บ่ใส่ละข้าวเนาะ
ห่วยโพด
อ่าเดี๋ยวถ้าเพิ่นมาก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่เสีย
ว่าเล่าจนแซวจะออกว่า
เอามาจากกองพรบ่
จะมาจากกองพรบ่วะ
หัวอุ
<laughs> มีแต่ของใหม่ๆ
แท้ แท้กับมันใหม่อยู่แต่ว่าเขาใส่แล้วมัน มันโดนลายแล้วมันขาดมัน
บ่จ้อยบ่สิแบกเข้านี่
มัน
บ่จะแบกบ่ได้มีแต่บ่าวแอน
อืมบ่แล้วบ่แอนจนเอวหักได้ยังบ่ทันมีลูกซ้ำ เอวหักลุบแล้ว
เป็นกรรมพันธุ์บ่
อ่ามันก็สูญเสียไปแหละ
เป็นศูนย์พันก่อน
สูญพันธุ์ก่อนแล้วอันนี้เจ้าใครไหนสามเลยหักกะยามัน
ผัวเราอยู่บ่
อ่า
พาหนูผัวอยู่อยู่บ่
เอิ้นผัวเพิ่นมาดูน่ะ โธ่เนาะพี่น้อง
มื้อนี้คือให้ผัวไปขอเข่ามื้อนี้
เอื้อยน้องลอย
ห่วยแต่เก่าคือว่าผัวบ่กล้า
ผัวไปขอเขาใช้ว่าผัวบ่กล้าขอเขาจ้ะ
ฮะ
โอ้หมูขอ
ด้วยหมูก็แล่นน้ำลาวได้หาหมู
มันจังหู
ตุ้ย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 ผัวเจ้าไปใช้ก็อ่าสบายดี
ยกมือนะแม่
อ่ายกมือนะแม่
เอายัง
สบายดี
อ่า
มามันแดดนะยันเจ้าฮ้อนแดด
สบายดีต้องยกมือผัวจะบ่อยู่ไผสิห้ามเอาบาดนี่นี่เจ้าจะเอาตัวใดบาดนี่
เจ้าอยากได้หยังเนี่ย
เราจะได้ยัง
เจ้าอยากได้หยังให้เจ้าเลือกเอาเนี่ย
เลือก
เอาเด้อ
ระหว่างนั้น
เอาไหม
อ่ะ
นี่เจ้าสิเลือกตัวใด
เจ้าสิเอาหยังสำคัญที่สุดกับเจ้าในนี่
อืม
เจ้าอยากได้
สิ่งที่มันสำคัญนะ
หมักเพชรบ่
อ่า
เพชร
อ๋อเลยเอาหมักเพชร
เข้า
มักเพชรนี่สำคัญสุดบ่
เข้า มักเพชรเข้า
เข้าในบ่เอาบ่เข้านะ
เข้าของอยู่กิน
เอาแต่อันดับแรกนี่คือหมักเพชร
เอาให้เจ้าเลือกอย่างหนึ่งจะเจ้ายัง
เออให้เลือกอย่างหนึ่งเอาได้ไหม
อยากได้เบิด
ได้เบิด
โพดแท้คือสิโลภแท้
โอ้
ปิดหน้ามาพี่นะคันให้ก็ให้ปิดหน้ามาพี่
เอา ไปช้างมันให้อันนี้เอา
เฮ้ ปิดหน้ามาพี่
ให้หยังกันนั่นนะ
ให้ก็ให้ปิดหน้ามาพี่
เอานี่ นี่
เจ้าให้บ่เนี่ยนี่
อ่ะ
ถือเอานี่จะสิเอาหยังเอา
เอาตัวใดเอามาเลือกเลือก
เออเจ้าเอาเลือกเอาเอา
ถือ
เอาได้ไหม
ถือซอยกันนี่
อืม
เอาเอา
เลือก
เอาได้ไหม
ถือเอาถือเอา
เจ้าถือตัวใดได้เจ้าเอาตัวนั้น
เอา อ่ะเอาตัวใดได้
เอาถือถือทำสิเจ้าถือได้
หนึ่ง
อืม
หมักเพชร
จะนอนสิว่าใส่คนท้องคนใส่
อ่า อันนี้ก็คือการแบบว่า
แม่
ถือเอาถือเอา
เอามาสร้างสีสันในหยอกเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
ถือ ของเบาๆเอา
เอาได้ไหมเอาตัวใด
อ่า ก็บ่ได้ใช้
ถือเอา
เอาตัวใด
คนคนมาลูกดอกนะพี่น้องก็เป็นการสร้างสีสันถ้าเพิ่นเบิ่งซื่อๆดอก <laughs>
เอาโลดเอาตัวใดหมักตัวใดเอา
เอาโลดเอาโลด
หมักสองเอาหมดสอง
มักบ่ซองเอา หรือว่าคัน
ก็ยังบอกว่าคือบอกให้ลูกมานำมาถือซอยกัน
คันมักตัวนี้ก็เอาตัวนี้
ยกเอาไปแล้วแล้ว
บ่มา
ลูกสองคนบ่เจ้าน่ะ
แต่แบบลูกเจ้า
อ๋อคือว่ามีสองคนหั่น
ลูกเจ้าต้องมานำ มาหยกมายังเด้
ฮะ เอาซ้ำนะบ่
ไป
ถือซ้ำนะ
ฮะ เราท่านมาแล้วตัวนี้
ไปเอาไปซ้ำนะก่อน
อ่า
เดี๋ยวทีมงานข่อยสิถือซอย
ข่อยสิเอามือได้สักคันบ่เอาเลย อืม เอาบ่จอยเอา ถือ
ก็ให้คอยมาเพชรนี่
ว้าวเราก็ยังได้หมักเพชรได้ก่อนนะ
กินยังดึงเอาเดิน
นี่
โตนักแท้อันนี้ป๊าด
พาลงนะ
กล้ามเขาอยู่บ่บักใหญ่บ่บ่จ่อยนี่ บ่ เอาแม่กระถาบ่จ่อยที่น้อยเกินนี่น่ะก็ได้
เอาเจ้านี่แล้วค่อย
ว้ากะยี่วะที่
คนบักใหญ่เนาะถือแตะกระโตก
งูพี่น่ะ
ผู้ของข่อยโลจนนัก
ค่อยถือได้ในกระโตกได้
เขาบอกให้เอาสิ่งเห็น
อ่า เอาพี่น้องเอ้ยเจ้าหน่อยจังมาเอาเข่าเนาะ อ่ะ
เอาเกลือนะ
เรานี่พวกเจ้าเองนะ
<laughs> นักจนเอ็นข่อยก็ได้ <laughs> นาทีเจ้ามามามาหิวตัวนี้บ่จอย
บ่
นักอะไรตัวนี้วางตัวลุ่มไปแล้วเอาขึ้นมาได้ดอกเทิงน่ะพอดีหักปุ่มโล
นี่เรามีศาสตร์อยู่ป่ะล่ะ
นี่นะ ไปเห็นอยู่โต๊ะไปอยู่
สัตว์ปูนอน
ไปเอา พามึงแล้ว เจ้าเอาเลยหรือเอาเลย หัวที่ได้นั่งวางของเด้ให้จะนั่งก่อน
อาจารย์จะปูนอนก็ได้ มาปูก่อน
อ่าบันไดก็สั้นแท้นี่
แต่ยันตกแท้
เบิ่ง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 เฮือนก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งบ่อันที่เลาะเลาะเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อน
บ่เลาะ
ว่าสิเป็นจังไดข้อยยังบ่เคยเลาะจักเทื่อนะ อ๋อ นี่แหละเนาะพี่น้อง พาเฮือนพาซานบ่อันนี้นะ
เพื่อน
<laughs>
ที่เขาไปนะก่อนนะ
บ่แม่นภาชาน
พาเฮือนพาซานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีซานดอกพี่น้องพาเฮือนนั่นแหละแต่ว่าบ่แอนเว้ารวมๆให้แหละ โอ้เสานี่ก็จักมันสิไปมื้อใดเนาะ น้อยแท้อันนี้ เห็นว่าก็ได้
ถามเราว่ามันสิไปเมื่อใดเนี่ย
ยังบ่ฮู้มือสิไป เดี๋ยวมาเทประแดกเน่าไว้ก่อนนะ
อื ม
เออเบิ่งเบิ่งขออนุญาตพี่น้องเลย
นี่แหละเนาะพี่น้องเฮือนชานของ เอื้อยน้องลอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่แอนคิดว่าแฮ่งหนักกว่าน้องลอยเด้พี่น้องเอ้ยบ้านหลังนี้ อ่า
โต๊ะอื่นบ่มีบ่ประเด
ถือว่า สุดๆได้บ้านหลังนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยสำหรับบ่แอนอ่าเบิ่งนี่ก็ได้ ให้เบิ่งบริเวณรอบๆเนาะพี่น้อง บ้านของน้องลอย ยังแต่เข้าแหละ จะน้อยจักไปเอา
ไปแบ่งเอาเด้อเจ้าอยากได้ แบกได้บ่
ได้บ่ สองสองกระสอบไปแบกได้บ่
ฮะ แบกได้บ่ล่ะ
เว้ากระบาบคนท้องเนี่ย
<laughs>
ไปหน่อยว่าใส่อันนั้นได้นะ
เอฟ ซี เพิ่นสิดราม่าอีกแล้วเนาะ อ่าก็คือการหยอกเพิ่นซื่อๆเนาะพี่น้อง
แม่
อันนี้บ่น้ำใส่นะ
โดย
ทั้งกินทั้งใส่บ่นี่
บ่บ่ได้กิน
อืมใช่ อืมอืมอืม
ใส่อย่างเดียว
ขอป้อนกล้องเข้าไปได้บ่ในเฮือนนี่
อ๋อ
ให้ป้อนบ่
ขึ้นไปโลด
อืม
แต่ปอนขึ้นไปโลด
เอ่อบ่ค่อย
หมูเจ้านี่
ค่อยอยู่ตารางก็ได้
หมูเจ้านี่เอาไปเก็บเด้อหมูเจ้าไปผูกไว้ก่อนเด้อ
นี่แหละเนาะพี่น้องเฮือนซานเพิ่นก็ได้ป๊าโธ่ มันก็ นอนกอดกันเทวดากันแนมเห็นแล้วนี่
แม่นบ่ล่ะ
<laughs> เออ ปาโต
เอิ้นมาได้แม่ลูกนะ
โอ้
เยอะมาเยอะเยอะเยอะ
น้องพี่น้อง เสื้อผ้ามีจักตัวน่ะ
เยอะ
อ๋อนี่นี่นะพี่น้องเนาะ
ลุงแม่
ซานกะเฮ็ดกินได้นี่เลย
ชุดใหญ่พี่น้องเนาะ
บำรุง
อื
จัดหนักจัดเต็ม
ม
ลุงบำรุงแม่บ่หรือบำรุงลูก
อืมอืม
โอ้ยกระเบิ่งหน่อยกูว่าบำรุงแม่บำรุงลูก
อ๋อ
พี่มาพี่มาพี่
บำรุงทั้งแม่ทั้งลูก
อ่า
จัดหนักจัดเต็ม
บำรุงทั้งท้อง
เดี๋ยวเข้าจนหน่อยเขาจังไปเอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเอามาทีละรอบมันมีแต่คนแห้งๆนะมานำกันพี่เข้ามานั่งพี่
มานั่ง
เอาพี่น้องเอ้ยปาลงมาแม่แต่กกไม้นะ
กระเต็กกระเต็กมากระเต็ก
ไปไว้
เอามา
อ่า
แซงไว้ แซงไม่ดำแซงยวงแซงไว้ เอาดอนกากวยอาเจ้าสวยตา แซงกระเต็กมาแซงแซง
และดินดอนตอนหญ้านี่เป็นของเจ้าบ่บ่นี่นะ
บอ
อืม
เฮ็ดหยังบ่จ่อยนะ
ไปเขา
ไป
บ่บ่จ่อย
ไป
ป้าบ้านให้เฮาไปเอาข้าวไป
เออ เอาเข้าอีกบ่
ไปเอาที่แน่น
โดย
อ่าก็ไปนำกันหั้นแหล้ว
ก็ต้องไปอยู่ใส่บาตรให้กัน เออ
เพราะที่แรกคอยว่าคันผัวเจ้าอยู่ก็จะให้ผัวเจ้าไปซอย
อืม
ผัวเจ้าไปไสเกาะ
ไปอยู่ไปขอเขา
ไปขอเขา
ไปขออยู่ไส
อยู่บ้านทวัด
บ้านยังนะ
มันทวด
บ้านทวัดนี่เด้
มัน
เอ
มันทวด
ทวดบ้านอันนั้นเด้
มันทวดหัวมึงเหงาคนบ่
อ
บอ
<laughs>
ตรงนั้นทางไปอันดงเห็นนั่นบ้านทวดบ้านทวด
มันทวดนี่นะทางออกลาทางออกทางออกไปมือน่ะเด้
นี่ต้อง อืม
มันทวดลักเล็กนี่บ่แถวนี้นี่บ่
ไปอันนี้
น่ะ
อืม
มันต้องเห็นนะ
แซงไว้
อืมอืมอืม
ไปขอข้าวอยู่บ้านทวด มาจังโมงบัดนี้
ไปแต่เช้าคุณบ่
ประมาณสี่โมงห้าโมง
อ๋อสี่ห้าโมงมา
ดู ยางเอามันขี่รถ
เออ
อย่างเอา
ไปกับหมู่บ่
ไปกับหมู
ใช่ว่าบ่กล้าขอเขา
เออ
ไปกับหมูหมูขอ
ไป
หมู่ขอเออแต่ก็มาแบ่งกันบ่
ไปไปหนุ่มๆ
ไป
แบ่งกันนะ
โอ้
ตอนนี้นะ
เอาเจ้าเจ้าบ่จับเลยจับกล้องค่อยใช่ไหมก็บ่ห้ามเลยไหม
อืม
มา
เดี๋ยวมันแบบนี้
ปาไว้
เอาไปเลยเอาไปเลย
อ่า
อย่าถือมานะเฮ้ยกล้องนะโอ๊ย
เออ
บ่ถือ
<laughs> อ่า
ยกอยากเขาได้สิถือ
บ่จ่อยนี่ โอ้ย
อันนี้คนถือ
เอ้อันนี้
หามน้ำกัน
ห้ามทำสอบมาเดียวเด้อ สองสอบมาเดียว
แซงไปได้หรอตัวว่ากัน ตัวว่าเราเตะตะสงัดกัน
ไปนะหมู่เพิ่นบ่
หมูนี่ดิ
ป้าลูกเจ้าคือหยานกะเด็กกระโดด
มัน <laughs> มันอาย
อายบ่
โอ้ย
กินขนมนี่ก็บ่อยากอีก
เวทคนมันมันกิน
มีคนเลยกิน
โอ้ย
เจ้าต้องมาเข่ากล้องเด้ออีหล่ะ คันเจ้าอยากกินขนมนะ
แต่ว่ากันล่ะ
มาสบายดีป้าลุงเร็ว
แต่ว่าแต่ว่ากู
บ่ต้องอายว่าจะต้องสอนลูกจะเด้อ
แต่ว่า นี่จะซีกะอะไรก็ดูดูนี่นักเตนน้ำเพื่อเตมา
มานั่งเขานั่งกับแม่แบบนี้
อยู่ว่าล่ะอยู่
ผู้ใหญ่เขาจะได้เห็นเด้
ตะโกนไหนตัวฮะ ตัว เถอะเถอะตัวตัวเถอะ แต่เติมอันก่อเติมกันมากะ เยอะ แซงแต่แซงชับเกิดวะ ปะสวนหากระเต็ก อยู่ว่ากัน ปะว่ากระเต็กปะสวนปะว่ากัน
บางคนยกกระสอบเขา โอ้โอ้โอ้ ล้มซะแล้วเนาะ โอ้ หมอนี่ได้ยกผู้เดียวเนาะแบกผู้เดียวอีก
แต่ว่ากันปะกระเต็กปะสวนหากระเต็ก
สองคนเนี่ยเปรียบบ่
เอาเปรียบ
อย่าออกก่อน สาวแดงอย่าออกเด้อ
เอาเปรียบได้ดิ
ไว้ ไว้ ไว้
เอ้ย
ไว้
เออ
ช้างที่แดน
ผักหยา
มานั่งลงมานั่งลงบัดนี้
วันนี้ เจ้าจะขึ้นได้เหือนเจ้าอ่ะ
ปาดเถอะให้น้องเอ้ยบ้านนี่
กระเป๋าไว้นี่แหละให้พวกเพิ่นเอาขึ้นเนาะพี่น้อง พวกเพิ่นมาแมลง
แม่น
พี่มานั่งพี่พี่พี่
อยู่ว่า
เอ้ยมานั่งน้ำโลดหมู่สิเด้
คนได้ลูกเจ้าน่ะ
มากินหมากลำไยน้ำหา
ผู้นี้บ่
ดู
บ่มันอยากอาย
ก็นั่งที่นะ
มานั่งพี่ล่ะน้อย
อยู่ว่า
ไว้
อยู่
สิจ้างขนมกับหนึ่งเลยนี่
น้ำยังอันนี้
น้ำล้างมือ
ใช้แนวตักเนี่ย
ล้างรถ
นั่งลงนั่งลง
จกรถเราให้จกอยู่
อยู่ แต่ตะโกนนะลูก เจ้าว่า chỉ sợ ai giờ
สองคือบสักตัว
chỉ sợ ai giờ
มันเป็นอะไรอยู่
chỉ sợ ai giờ
โอ้กินปลาแดกนี่ก็สุดยอดแล้วเตะดัง
มาเลยแม่นางเอ่อเต็ม
นั่งเต็มบ่เนี่ย
เอาเอาลงเอาเสือลงเอาเสือลง
ชื่อเต็ม
อ่า
เอาเสือลงดี
นางเต็มหรือว่าน้องเต็ม เจ้าบ่ดีใจบ่นี่นะนี่เฮ้อลุงเอามาให้นี่เฮ้อ บ่
Sợ tay
เด็กน้อยบ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้อง
ยาน
เพิ่นบ่เคยเข้าก็บ่เองก็บ่เคยเข้าดอก
บ่หนึ่งมาบ่เคยเข้าแล้วก็สองมาบ่ได้หำได้เฮียนแล้วก็
บ่ช้ำน้องบุญเพ่งช้ำ
บ่มีความรู้พี่น้องเอ้ยนางก็เลยแบบ
อ่า
Ta
ปล่อยปล่อยปล่อย
อย่าเพิ่นอย่าเพิ่นให้เพิ่นนั่งหั่นแหละ
ปล่อย
เจ้าเลี้ยวมาพิรถจานกลางมาแล้ว
อ่า
มาได้เยอะไหม
จนเมื่อยเนาะ
อืม
เป็นจังใดดีใจบ่เห็นสิ่งของกองตรงหน้าแบบนี้
ยา
เคยได้แบบนี้มาก่อนบ่
บอ
บ่เคย
เอ้ย
อ๋อ
เฮ็ดได้สิกินหมดบัดนี้
ข้าวซองสอบนี่ก็ว่ากุ้มจักมื้อเอ้า
ๆอย่าว่าว่าจะมูกเลย
สมมุติอ่ะจักมื้อ
หกสิมื้อบ่
ได้ดอก ประมาณ
ประมาณจักมื้อ
เดือนแปด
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 จักจะกลม
นี่เดือนแปดบ่แห้ง
เดือนแปดมันสิมันสิเบิดได้นี่
ประมาณจากเดือนสะ อันนี้นะสะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ฮะ
ฮะ
อาทิตย์หนึ่ง
เราบ่ฮู้ว่าจะ
เราต้องเศร้าประมาณอาทิตย์หนึ่งเห็นว่าก็ได้
สองสอบกินอาทิตย์หนึ่ง
โอ้แท้สองคนกินข้าว สองสอบทิศหนึ่ง
ขายน้ำไรคะแนวนะ
โอ้
อย่า
อันต่ำนี่อันสอบหนึ่งนี่ได้เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเนาะได้อยู่สองเดือน
เดือนหนึ่งสองเดือน
เราบ่จักก็บ่จัก
อืม
การเขาว่ามันสิมากกว่านี้เพราะว่าครอบครัวเราครอบครัวหน่อยเด้
อืม อืม แม่นแม่น
ฮอดบ่สองเดือน
ประมาณนั้นแหละ
อืม ไข่ไก่นี่กินมื้อละจักหน่วยบัดนี้
มือละน้อย
มื้อละหน่วยอ่า
แมนประหยัดกิน
โดย
เด้อให้ยอมกิน
บ่ให้กินอันนั้นได้
อ่า
มาม่ามื้อละจักถุงบัดนี้
มือละทง
อ่าปลากระป๋องนี่บัดนี้
มันติดปองเดียวนั่นแหละ
อืมมื้อละป๋องคือกัน
โดย
เกลือเด้กินมื้อละจักถุงบัดนี้
มือละทง
มื้อละถุง
กินเกลือมื้อละถุงกินหลายกว่าอย่างอื่น
กินเกลือมื้อละถุง
เดียว
มักพริกมื้อละจักหน่วย
มือสองหน่วย
เออจองหน่วยนะพี่น้องเนาะ
เกิดแต่บ้านหลังบ่
อืม
ถามแบบว่าพอได้หัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ถูก แม่น
อ่า
มีสิ้นแห้งน้ำเด้อหันเด้อ
โดย
กิน
หาเด้
อ่า
นี่นี่นมมันนมมันเนี่ยนะเจ้ากินเด้อ
โดย
เรากินลองเบิ่งดู
แอนมัมบ่นี่
ให้เรากินลองเบิ่งดูเจ้านะ
โย่
เจ้าท้องเจ้าก็เคยกินอยู่บ่หรือบ่เคยจะเทื่อ
แอนมัม
ไม่เคยกิน
บ่เคยกิน
มันมันแอนมัม
อื
กินแล้ว
ม
บำรุง
สิบ่เบื่อบ่บัดนี้
คนท้องลูกเจ้านะให้อันกินอันนี้
นี่ของลูกเจ้าตอนนี้
ให้กินอัน
เด็กตะซอย
ในปลาซอย
เล็กแต่ซอยเนาะพี่น้องเนาะ
เขย่า
อืม
ได้กินวันนี้ แข็งแรงกว่าเก่าแล้วบัดนี้
เวลาเวลาเสียนั่นสิเจาะนะสั่นก่อน
เขย่า
มากินหลายเด้อกินมื้อละกล่องพออย่ามันเบิด
อย่ามันเบิด
มันเบิดไว
แพงได้นมมันนี่นะ
เด้อสาวแดง
แพงแพงอืม
นี่ให้ลูกเจ้าตัวนี้เจ้าน่ะกินรถตัวนั้นน่ะ
แพง
อ่า
อ่ะ
กิน
ลูกเจ้าให้กินนั่นเล็กปลาซอย
เจ้าเจ้าให้นางน้อยอันนั้นนี่เจ้านะ เรา
รสชาติเป็นยังไง
ลูกให้กินตัวน้อย
จะยอม
รสชาติเป็นไงน่ะ
ดูกินเบิดแล้ว
คล้ายๆตำบักถั่วนี่บ่
เอาให้นางน้อยนี่
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง
ว่าหยังกระโดดไปนำเบิด อ่า
เชิญสิเอา
ต้องมาให้ต่อหน้าผู้ได้คนนี่ เจ้าใส่ปากให้อีกนี่
อ่า
เคยกินบ่นางน้อย
เคยกินบ่อยนาง เพ่งเต็ม
ถามลูก
ว่าไปหอดเพ่งอะบาด นางเต็ม
บ่แพ้นางเพ่งชนะนางเพ่งเหนียวอาย
อ่า ที่จริงนะอายุไล่เลี่ยกันได้
อืม
กับลูกนางร้อยนะ
หมอนี่หกหมอนี่ห้าเอ้ยหมอนี่หกหมอน่ะห้า
หกบ่เป็นห้าปีบ่
หมอนี่หกปี
หกเนาะ
ทางเจ้าเด้อายุจักปีเจ้า
เก้า
ซาว
เก้าป้าย
อ๋อ
ป้ายเท่าใดป้าย
ปลายเท่าได้ปลายมันน่ะ
ประมาณเช้าห้า
ไอ้นั่งอ่ะ
อ๋อประมาณยี่สิบห้า
เอา
ดู
เห็นได้ไหมลุงให้เห็นได้ไหนขอบขอบใจได้ไหม
ลุกเอาดู นบมาดู
ขอบใจ เอ๊ะขอบใจ
นบมาดู
แล้ว
เอาเอาเอา
เจ้าต้องสอนนบนบในใด
ขอบใจเอาใจ
อืม
ใครก็บ่เป็น
เอาให้ลูก
ใคร
สอน
เจ้าต้องสอนไปเลย
ขอบใจขอบใจ
เขาบ่จักเด้
เอาบ่เป็นหยัง
เพิ่นบ่เคยเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวคอยบอกเอาน้ำลังก็ได้
เดี๋ยวคอยสอนนาง
ขอยบอกขอยสอนอืมๆ
สอนไปเดี๋ยวก็ลืมเองน้องบุญเพ็งเราเราเห็นยะ
มื้อแลงยายป้านี่ใช้เข่าน่ะมันอยู่บ่ฮักบ่น่ะ ป้ามาถึกตรงเด้อป้าระหว่างกลางนี่ ถ้าจะป้าระหว่างที่แม่นน่ะห้อยจะมันหักหั้นนะ ผัวเจ้าย่อขึ้นได้แล้วว่า
ได้
อ่า
ปะไก่เมียนหมดเลย
อ่าๆๆ
นี่เด้เข้าคอยไปคอมาแล้วว่าสิ
อ่า
ยังได้หลายกว่าเจ้า
จะว่าแบบนี้เด้อ
ข่อยคอบาดเดียวได้หลายสิจะว่าเว้าหยอกเพิ่นโลดผ่านมาน่ะ
มีครบทุกอย่างเลย
อ่า
มักพริกโลนึงเนาะ
อีกโลนึง
พริกโลนึงแป้งนัวก็กินแป้งนัวอยู่บ่จังนี่ก็
กิน
กินอยู่เนาะ
โด
กิน
กระกระโตกตัวละถิ่มใช่เด้อ
โดย
นี่เอาตัวใหม่
ใส่ตัวใหม่
อ่าๆๆ
เพราะว่ามันอันนั้นเกินเลย
ไข่นี่เคยทอดกินอยู่บ่
เคย
เคยเนาะ
นี่เด้ซื้อกระถาง
น้ำมันก็ซื้อมาให้แหละกระทะก็ซื้อมาให้แหละเด้อ
มีอยู่บ่กระถาง
บ่มี
นั่นเด้
บ่มีก็พอดีเลยซื้อมาให้
ทอด พาลูกกิน
สบู่
เป็นหมด เป็น
สบู่ยาสระผม
ก็ซื้อมายาสระผม
แซ่บบ่นาง แซ่บบ่ นี่ขนม กินบ่ขนมนะ
คืออันบุญเพ็งกับร้อยได้นั่งกินกับหม่องโลด
เออก็เอา
กินให้มันเบิดอันนั้นได้ไหม
จนสิ จนเบิดกองนั่งกินกับหม่อง
อืมๆๆๆ
กินหมดแล้วบ่นมเจ้าน่ะคือโดดบาดเดียวกินให้หมดได้ไหม
ดูดมันเบิดโลด
มันบ่เบิด
บ่เสียงบ่หมด
มัน มันสงสัยแบบบ่แซ่บหั้นนะ
แซ่บ
แบบว่าเราบ่เคยกิน
เอาบ่เคยกินแบบยังบ่ถูกปากแล้วแบบนี้
เราบ่เคยกิน
อืม
แม่นบ่สาวแดง
สำหรับข่อยนี่แซ่บสุด
แบบมันจืดบ่จะว่ามันจืดบ่
บ่ได้จืด
แซ่บบ่
พอกิน
เออพอกิน
บ่ได้จืดมันเป็นอัน
ดูดให้หมดได้
รสชาติ
ขอไปเอาตัวจืด
ไหมพอกินน่ะบำรุงลูกเจ้าได้น่ะ
รส รสชาติคล้ายๆตำบักถั่วบ่
ผักผักไม่รวม
ถามแล้วรสชาติคล้ายๆตำบักถั่วบ่ล่ะวะคล้ายแล้วอะ
บำรุงเด็กน้อยในท้อง
<laughs>
กินไปเบิ่งดูหาจัก